แป๊บนึงนะแป๊บนะ
วันนี้หล่อๆเลย first date วันนี้ถ่าย first date ใช่ปะ
ก็ใช่ไงแล้วทาทำไม มันเปิดพี่
วันนี้สาวโสดของเราเขาชอบรอยสักมาก
คือคุยก่อนไหมแล้วค่อยจะทำอะไรก็บอกกันหน่อย
เอาใจสาวโสดเชื่อผมเชื่อผม
คือเขาชอบรอยสักแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการแบบเอาพู่กันมาทาตัว
ก็นี่ไงเราทำเหมือนเป็นรอยสักไงเพราะว่าสักจริงๆมันใช้เวลานาน
กูก็ใช้เวลาล้างออกนานเหมือนกัน
ล่าสุดผมเห็นนี่พี่เก่งลายพรางเขาถมดำมา
เฮ้ย
อุ้ยโอ้ยตายแล้ว
พี่มันจางไปหน่อย
ตายแล้ว ได้ข่าวถ่ายเสร็จมีประชุม
โทรเลื่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่เป็นไร
พี่ยังมาวนหัวนมแป๊บนึงได้ไหม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPAN Channel ครับและนี่คือรายการ First Date และวันนี้รายการ First Date ของเราครับไม่ธรรมดาทำไมต้องมาเดทกันที่นี่มันมีที่มาที่ไปครับคู่เดทของผมในวันนี้ครับเขามีความชื่นชอบเกี่ยวกับรอยสักเลยต้องมาที่นี่เดี๋ยวมาพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่านะครับน้องพลอยชมพู ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะได้มาเจอน้องแบบตัวเป็นๆ
โอ
เพราะว่าติดตามน้องตั้งแต่น้องทำ
้
YouTube แล้วเป็นแบบ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
น้องน้อยอ่ะ
เพราะหนูก็ดีใจที่ได้ออกเพราะว่าก็เป็น first date จริงๆ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ไม่เคยแบบมีเดทเลยเหรอ
คือหนูไม่เคยมีแบบเดทที่เป็น official คือมากสุดก็แค่แบบว่าเออนัดแบบไปเที่ยวกันในฐานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เคยแบบว่าเป็นแบบนี่คือเดทนะ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่คือมาเดทที่ร้านสัก
จริง เป็นอะไรที่แบบว่า unique มาก
เดี๋ยวพี่จะบอกว่าเพราะอะไรถึงมาเดทที่นี่
เพราะ
ไม่บอก
เอ้า
<laughs> ไม่บอกคุยนิดนึง
ได้ค่ะ
ที่มาที่ไปอ่ะในการที่น้องมาเข้าวงการน่ะมันเริ่มจากอะไรอ่ะน้องพลอย
ตอนอายุ10 ขวบแล้วเหมือนกับช่วงนั้นเราก็ทำงานพวก โฆษณาแบบเล็กๆเป็นเอ็กซ์ตร้าอะไรไป
ค่ะ ก็ ไปแคสไปอะไรนู่นนี่นั่น
ใช่คือช่วงนั้นเรายังไม่ได้เน้นโฟกัสเรื่องของการร้องเพลงคือเราอยากเป็นนักแสดงก็เลยลองประกวดร้องเพลงดูแล้วแบบพอประกวดปุ๊บเทปแรกออกอากาศแบบมันเป็นรายการทีวีคือแกรมมี่ก็เห็นพอดีเขาก็เลยเรียกมาเซ็นเป็นศิลปินฝึกหัดแล้วช่วงแบบหลังจาก6
ค่ะ อ่าฮะ
เดือนที่มาเป็นศิลปินฝึกหัดได้เราก็เริ่มทำ YouTube ของเราเองแบบทำเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาเป็นแบบว่านักแสดงเรื่องรุ่นพี่ได้ยังไงอ่ะ
มาจากการ cover เนี่ยแหละคือเหมือนกับว่าช่วงนั้นเราก็เริ่มมีชื่อเสียงจากการทำ YouTube ขึ้นมาเขาก็เลยติดต่อมาลองมา
ค่ะ
cast หนังเรื่องรุ่นพี่ดู
หนังเคยดูเปล่าหนังผีแบบเฮ้ยตอน่นั้นคือดังมากนะแล้วคือแบบเฮ้ย
ของพี่วิสิต ใช
CG อลังการจังวะเรื่องนี้
จริงพี่วิสิตก็แบบโอ้เก่งมาก
พี่ถามนิดนึงตอนนี้คือมันกำลังเป็นแบบว่าประเด็นเลย เรื่องราวของเรานะตอนนี้มันเป็นยังไง
ขอเกริ่นก่อนละกันว่าสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้ตามข่าวหรืออะไรเงี้ยคือเราสิ้นสุดกับสัญญากับค่ายเก่าแล้วทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราปล่อยเพลงหลังจากนั้นนะเขายังตามไปปิดใน
ค่ะ อือฮึ
YouTube หรือว่าแบบในสตรีมมิ่งต่างๆเขาคิดว่าสัญญาหนูยังไม่หมดเพราะหนูทำเพลงให้เขาไม่ครบแต่ว่าตามวันที่มันหมดอายุแล้ว
อือฮะ
มันทำให้เราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตอาชีพนักร้องแบบปกติได้แบบ
เออ
ก็เลยตัดสินใจว่ามันยังไงมันก็ต้องฟ้องเพราะเราพยายามเคยคุยกันแล้วมัน
อืม
ไม่ลงตัว
และตอนนี้ก็คือก็เป็นคดีความกันไป
ใช่ก็ฟ้องเราฟ้องไป ที่ศาลมาเลเซียเมื่อเดือนธันวา
ค่ะ
ใช่แล้วก็คดีจะขึ้นศาลถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนก็วันที่14 กุมภาค่ะ
โอ้โหวันแห่งความรักเลยแสดงว่าตอนนี้เพลง Location สามารถฟังได้ใน
ก็ฟัง
YouTube
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกนะ MV นะลงทุนคือเกือบ2ล้านเกือบ2ล้านนะอ่ะอยากรู้เป็นยังไงอ่ะไปชมครับ
แกล้งทำเป็นไม่รู้หรือเธอดูไม่ออกต้องให้พูดตรงๆว่าฉันนั้นชอบเธอใช่ไหมถึงจะเข้าใจไหม
นี่เป็นไง
มีการโยงเข้าไปด้วย
สุดยอดเดี๋ยวไปดูเต็มๆได้ในช่องของ
พลอยชมพูก็คือเจนีไวเกลค่ะ
นะฮะมาถาม First Date มันจะพูดถึงเรื่องงานอย่างเดียวไม่ได้ ความรัก
ไม่มีเลยไม่มีเลย
จริงเหรอ
จริง
สเปคเราเป็นยังไง
จริงๆหนูก็ไม่ได้มีสเปคที่แบบตายตัวขนาดนั้นน่ะคือรู้สึกว่าทุกคนก็มีความน่ารักในตัวของเขาเองอะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าเราอยากคุยด้วยคือคนที่มี passion คล้ายๆกัน <laughs> อันนี้คือพี่กังคิดอะไรอยู่
ต้องมีอะไรที่แบบมีความคิดคล้ายๆกัน
ใช่แบบเป็นคนที่มี passion เรื่องดนตรีเหมือนกันหรืออะไรเงี้ย
ตึงตึงตาปังตึงตาตีตึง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 
ก็ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้ไม่ได้
และน้องรู้ไหมว่าการที่เรามาเดทในครั้งนี้มันไม่ใช่เดทธรรมดาเราจะต้องมีการแข่งขัน
อุ้ยจริงเหรอ
จริงน้องพร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยนะอยากจะ present ตัวเองว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจพี่รู้ว่าน้องพลอยเป็นคนที่แบบชอบรอยสัก นี่พี่สักเต็มตัวเลยนะเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวจะหาว่าแบบเนี่ยคนที่ดูอยู่คือแบบอยากจะมาจีบน้องพลอยนี่คือมึงชิดซ้ายเลยนะ
อยากเห็น
นี่สักทั้งตัวหันฝั่งนู้นหันฝั่งนู้นเลยหันฝั่งนู้นเลย
อ่ะ โอเค
สาวโสดของเราเขาชอบรอยสักมากเอาใจสาวโสดเชื่อผมเชื่อผม
ถ้าพร้อมแล้วหันมาฮะ
อันนี้คือ black out เหรอคะ
อันนี้พี่งานถม งานคลองถมงานคลองถม ฝั่งนี้สมัยก่อนคือดังมากนะเชียร์น้ำตา แล้วมองกันดีไหม
เสียงเป็นเงาเสียงได้แล้วนั่นเนี่ย อะไรเขียนว่าอะไรอะคะ
อันนี้คุณนงแม่พี่แม่พี่
โอ้
แม่พี่ชื่อคุณนงกับคุณโกใช่จริงๆปกติจะแบบพ่อแม่ ยังไม่หมดแค่นี้นะ
มีเหรอ โอ๊ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมึงเขียนอะไรไว้มั่งเนี่ยมึงบอกกูด้วยดิ
สุดมาก พี่ไม่รู้จริงเหรอ
เขียนว่าอะไรเมื่อกี้ชื่อจริงชื่อเต็มด้วยชื่อยาวด้วย
ยานีน
พี่ขออย่างเดียวถูหลังให้หน่อยได้ไหม นี่พี่ใส่ใจน้องพลอยมากเลยนะพี่รู้เลยนะว่าน้องพลอยเนี่ยสักตอนไหนบ้างอันนี้เนี่ยอันนี้อันแรกพร้อมกันเลยสักวันที่2 ธันวา
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
อันนี้ดีกว่าน้องเห็นความตั้งใจของพี่ไหม
รู้เลยว่าใส่ใจจริงๆ
แล้วพี่อ่ะจะไม่ใส่เสื้อเพราะอะไรรู้ไหมในการมาเดทของเราเราจะต้องมาแข่งสักกันถ้าใครชนะคนนั้นเนี่ยจะได้หอมแก้ม
ฮะ
ดูหน้าน้องดูหน้าน้องจะได้เป็นสิทธิ์ของพี่ยิ่ง
อ่า
พี่ยิ่งยังเติร์กผู้แพ้จะต้องโดนทำโทษอย่างแสนสาหัส
อืม
ก่อนที่เราจะไปแข่งกันต้องมาเรียนรู้กันก่อนว่าวิธีการสักยังไงนะ
อันดับแรกครับเราได้รูปแล้ว เราก็ต้องแปะแบบก่อนเราใช้น้ำยาเนี่ยสเตนซิลเนี่ยทา ไปก่อน
เรียกว่าน้ำยาอะไรนะครับ
สเตนซิลลอกลาย
อ๋อตะตันติ้วครับ กลัวพี่ยิ่งตก ทีนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็
แล้วก็แปะให้นิ่งๆเลยอย่าไปเลื่อน
ถ้าเลื่อนอ๋อ
ถ้าเลื่อนก็อีกวันหนึ่ง
อันนี้มันเลื่อนวัน อันนี้ถือว่าตลกไหมครับพี่
เกือบนะ
เกือบแล้วไม่ได้เกือบแล้วเกือบโดนตบแล้วมึงอ่ะเดี๋ยวก่อน
แล้วใช่ครับอันนี้เป็นอะไรเนี่ยคำย่อ
นี่
J คืออะไร
เจแปนครับ
แล้วเนี่ย
รักน้องพลอยนี
โอ้โห่ โคตร puppy love เลยโคตร puppy love เลย <laughs> ส่วนใหญ่นะไอ้พวกที่สักรักแฟนเนี่ย
ครับ แบบนี้
หลังจากนั้น3 เดือนนะแม่งมารู้ทุกคน ประสบการณ์พี่เกือบ30 ปีเนี่ยจริงๆ
ระหว่างคนที่มาสักชื่อแฟนกับคนที่มาแก้เนี่ยอันไหนเยอะกว่ากัน
โอ้ยพอๆกันเลย
ถ้วยหมึกนี่คือเขาก็ต้องแตะวัสลีนไว้นะ
ใช่ใช่
กันลื่น
กันลื่นแต่ปกติผมแตะวัสลีนเพื่อให้มันลื่นนะ
18 บวก เครื่องเราก็ตั้งประมาณ90 องศาหรือ80 องศา
ครับ
ถ้าเกิดเราเอียงเนี่ยผิวหนังเรามี3 ชั้นนะมันจะไม่คมเป็นเส้นมันจะแบบมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
แล้วทีนี้เส้นมันจะไม่คมมันจะเบลอออกมา
อันนี้คือเส้นตรงแล้วนะตรงมากนะ
ครับ
ขนาดแค่แบบตัวพีพี่เขายังดูตั้งใจมากอะ
อันนี้เหมือนแก้ตัวดาร์ฟมาด้วยนะคือทำให้มันโค้งสวยกว่าเดิม กติกาของเรานะน้องพลอยเดี๋ยวให้พี่ยิ่งเป็นกรรมการวัดกันไปเลยว่าระหว่างน้องพลอยกับพี่เนี่ยใครจะลายเส้นสวยกว่ากันใครชนะได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์ยิ่งด้วย
ตักมอเลยตักมอเลย
นี่ตักหมอ โอเคนะ
<laughs> แล้วถ้าใครแพ้
โดนทำโทษครับมันต้องรุนแรง
เอาเหล็กหน้าเลย
มีอุปกรณ์ไหมล่ะ
เฮ้ยใจเย็นมีแต่เทียนไข
มีแส้ด้วยเปล่า มีแส้ด้วยหรือเปล่าหลังร้านเนี่ยพี่ยิ่ง
จับเหมือนปากกาเราจับปากกาไง
โอ้ย
กันใจ
คนเดียวอะ
นี่ท่าให้เลยเนี่ยนะ
หนูนี่ซ้อมนะลูก เหมือนเอาจริงแล้วอ่ะ ยิง โอเคครับตอนนี้พร้อมแล้ว
ยัง
พี่ครับพร้อมแล้วครับ
1
น้องพลอยพร้อมไหม
พร้อมค่ะ พร้อมอยู่แล้ว
2 3ลุย ก็ตอนนี้สูสีอยู่ยกแรกดูเชิงกันอยู่ ถ้าการจับเครื่องน่าจะเป็นน้องพลอยถ้าสองคนนี้ได้เป็นช่างสักนี่วงการสักสะเทือนเลยนะ
เสร็จแล้วครับ อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะไอ้นี่ไม่ธรรมดานะไอ้เนี่ย
อย่า ทีละเดือนเดี๋ยวมีเวลาเราซ่อมแซมได้
อันนี้ยังซ่อมได้อีกเหรอฮะ
ซ่อมได้
ผมว่าพอแล้ว
นี่
ศิษย์เอกของพี่ยิ่งเนี่ยคือจะมาแบบเอ้ยอึกอึกอักอักไม่ได้พอ
พูดถูกใจไป200ได้ไหม
โอเค
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวคลีนก่อนเดี๋ยวคลีนก่อน
ได้ค่ะ
ใช้นิ้ว
จะนะ สอนอันนิ้วทำไง ต้องให้สอน
โอ้
<laughs> เดี๋ยวมันจะผิดผีไหมอย่างเงี้ย
ก็ถูกผมสอนน้องเพราะว่าคือแบบเมื่อกี้อาจารย์สอนผมแล้ว
อ๋อ ถ่ายทอดไปแล้ว
ผมก็เลยมาถ่ายทอด
อ๋อโอเคอันนี้มันสิทธิ์พี่นะ
แล้วก็เช็ดเลยเนาะ
นะฮะ ปึ๊บไปเลยปึ๊บไปเลย
เออ
ปึ๊บเลยปึ๊บไปเลย หนังลูกค้าถลอกแล้วมั้งลูกถ้าหนูเช็ค <laughs> พี่ยิ่งบอกว่าโหขัดอะไรขนาดนั้นเรียบร้อย
ชูหน่อย
ช่วยให้ผู้ชมดูหน่อย
แต่ เจแปนรักพลอย
แล้วนี่อะไร
พลอยรักเจแปน
อ๋อเออเออพลอยแล้ว ลุ้นมาก
คำตัดสินกรรมการคือเด็ดขาดนะ
ครับคอมเมนต์ทีละจุดก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสิน ครับ อุ้ยเหมือนอยู่ในแบบการแบบแข่งขันในนี้เลยอะ
กระทะเหล็กกระทะเหล็ก
ไม่ใช่ที่พี่ยิ่งเป็นคนจัดอะ
Thailand Tattoo Expo
โอ้โหเนี่ยอันนี้คือแบบเสี้ยวเดียวเลยนะ
เขาเรียกว่างานใน Black Work หรือ Minimal นี่เลยนี่ของน้องเจแปนนี่ของน้องพลอย
ครับ ครับ
ตัวพีจะชัดเจนนิ่งกว่า พาราไหมพาราไหม ไปสัก
กำลังตื่นเต้นครับพี่ยิ่งครับ
มันบ่งบอกถึงนิสัยผู้ชาย
โอ้โหเอาแล้ว
โอ
เส้นใหญ่
พูดไปพูดไป
้
เส้นใหญ่ผู้ชายจะหนักแน่นเป็นคนที่หนักแน่นนะ
ครับเรื่องความรักนี่คือมันบ่งบอกไหมครับ
ใช่เหรอใช่เหรอ ส่วนน้องพลอยนี่คือแล้วคนลายมือผู้หญิง5 กับ 4 คะแนน
โอ้ย โอ้ย
สูสีนะตัวพีนะเราได้ใจน้องพลอยไปแล้ว
โอ้โห
อันนี้ตัวเจ อันนี้5 แต้ม
อุ้ย
อันนี้3 แต้ม
โอ้ย
ส่วนหัวใจ โอเคอันนี้ได้ครับอันนี้ก็ได้อยู่
เพราะว่า
<laughs> อันนี้พลาดตรงที่ว่าลูกศรไม่ปักตรงกลางหัวใจ
ลืม
เข้าใจไหม
มันเลยไง
ใช่ใช่
มันปักเลยหัวใจ
แต่สรุปแล้วคือของน้องเจแปนตัว P
ผมชนะตัว J ผมชนะ หัวใจผมชนะเอาแล้ว การตัดสินนี่คือเป็นเอกฉันท์นะ
และผู้ชนะคือ
เฮ้ย น้องพลอยครับน้องพลอยครับ
แป๊บนึงนะ P ใครชนะ
น้องเจแปน
J ใครชนะ
น้องเจแปน
แล้วหัวใจใครชนะ
น้องเจแปน
ผลรวม
น้องพลอย
ผมแพ้คะแนนตรงไหนก่อน
แพ้เพื่อได้ใจไง
ผมยอมนะ
โอเคเคลียร์ยอมแล้ว ยอมเคลียร์เอาบทลงโทษมา
มันต้องรุนแรง
เอาเหล็กหน้าเลย
มีอุปกรณ์ไหมล่ะ
เดี๋ยว เราเอาเหล็กหน้าหลังเลยครับพี่ยิ่งลงโทษ
พี่เดี๋ยว
เอาแล้ว
ร้านเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มันร้อนหรือเปล่าเนี่ย
เอ้าร้อนนี่ไม่งั้นมันจะขึ้นลายได้เหรอเดี๋ยวเช็คดูเดี๋ยวเช็คพี่เดี๋ยว
โอ้ย
นี่กูตกไม่ตกใจนะตกใจพี่เนี่ย
เป็นไง
เชี่ย
เป็นไง
โอ้
พิสูจน์รักแท้
แล้ว
หนูเป็นกำลังใจให้นะคะ
นี่ไงมีพลอยอยู่เราไม่
โอ้โหมีพลอยไม่ช่วยมียาไหม
ตัดนี่แล้วไหมนี่แหละตอนนี้แหละ
ช่วยพี่ด้วย
ยัง
นี่แหละช็อตนี้ได้ใจมาก
ยัง
ไอ้
ยัง
ผ้ากระเป๋าไว้ผ้าสะอาด พี่ยิ่งนับได้เลยครับ
1 2 3
อะไรอะ
โบราณ
เอ้า
เฮ้ยเย็น นั่นน่ะ
นี่อยู่นี่
ไม่อันนี้ซ้อม
โอ้ยอ่ะ
โอ้ สงสาร
แค่นี้พอแล้วครับ
ได้ไหมคะ
เฮ้ย เอาออกไปเลยเนี่ย
เตาเนี่ยเดี๋ยวคืนร้านข้าวหมึกนะหมึกปิ้ง
น้องพลอยนี่แขนนี่แขนนี่
เฮ้ยคน
นี่มันเย็นจริง
เย็นมาก
แหมเตรียมมาเป็นอย่างดีเลยกูว่านะคอนเทนต์นี่คือไม่ใส่ใจไอ้เรื่องแกล้งกูเนี่ยขอให้บอกเถอะ โอเคครับผมทุกคนฮะและนี่คือการแข่งขันแต่พี่เสียวจริงๆนะ อาจารย์มันเสียวจริงๆได้แล้วเหมือนแบบว่าเหมือนผมอยู่ในกระทะทองแดงอะ
ทาพี่ได้ไหม
แล้วพี่ก็เหมือนแบบคอยจิ้มผมไม่อยากให้ออกมา เราต้องเจอกันแน่ <laughs> อาจารย์ครับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของรอยสักสามารถติดตามอาจารย์ได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ก็เพจร้านครับยิ่งยังเติร์กแทททูสตูดิโอแล้วก็อินสตาแกรมยิ่งยังเติร์กภาษาอังกฤษครับ ดูตรงนี้เลย
นี่ เดี๋ยวขึ้นข้างบนให้
<laughs>
<laughs> ขอบคุณนะครับพี่ยิ่งครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
มากครับ
ขอบคุณครับ
สนุกมาก
วันนี้ได้ความรู้แล้วก็สนุกสนานมากเลยวันนี้ขอขอบคุณนะครับน้องพลอยชมพูขอบคุณนะคร
ขอบคุณเช่นกันค่ะเป็น
ับ
first date ที่ดีมากสนุกมาก
ฝากช่องทางฝากเพลงฝากผลงานหน่อยจ้ะ
ได้ค่ะพลอยชมพูก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่า Location ด้วยนะคะก็สามารถฟังได้แค่เฉพาะใน YouTube อย่างเดียวนะคะแล้วก็ฝากผลงานต่อๆไปของพลอยชมพูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับแล้วก็อยากให้ผมเนี่ยไปเดทกับใครนะครับในครั้งต่อไปคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการ First Date ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย